แล้วก็ถือโอกาสเรียนเชิญท่านประธานและท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านยืนขึ้นนะคะเพื่อที่จะต้อนรับขบวนพาเหรดของวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตอย่างเป็นทางการเราเริ่มต้นจากป้ายของวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตค่ะ มาพร้อมกับคณากรหนุ่มรูปหล่อสามท่าน
ใช่แล้วครับและตามด้วยธงของวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตและธงโครงการวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยของวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตนะครับ
ค่ะเพราะว่าปัจจุบันวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตไม่ใช่ว่าแค่ผลิตนักศึกษานะคะเพื่อต่อยอดให้มีงานทำแต่ตอนนี้เนี่ยดังไประดับโลกแล้วเรียบร้อยนะคะนักศึกษามีงานทำตั้งแต่สมัยยังอยู่ในการเรียนอยู่เลย
ใช่ครับ ใช่ครับเมื่อก่อน
มีรายได้ด้วย
เขาบอกว่าต้องเรียนจบแล้วค่อยมีงานทำ
ใช่ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้อาชีวะภูเก็ตนะครับมีงานทำตั้งแต่ก่อนจบ
นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าขบวนพาเหรดของสีฟ้าเนี่ยโอ้โหก็เป็นขบวนที่ใหญ่ใช้ได้เลยนะคะก็มาตามกันต่อกับขบวนของสีเขียวของเรานะคะ เราตามคอนเซ็ปต์เลยนะคะแต่ละสี ก็ยังคงความ
ในปีที่แล้วเนี่ยคอนเซ็ปต์เราเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องราวการถ่ายทอดเรื่องราวประจำภาคนะครับเป็นเรื่องของ นิทานพื้นบ้านต่างๆวัฒนธรรมประจำถิ่นต่างๆนะครับซึ่งแต่ละสีเนี่ยก็ได้สื่อสารออกมาในรูปแบบวัฒนธรรมในภาคนั้นๆครับแต่ในปีนี้นี่เรามาในรูปแบบใหม่ก็คือรูปแบบของซอฟต์พาวเวอร์นะครับซึ่งดึงเอามวยไทยเนี่ยเข้ามาเป็นกิมมิคนะครับเข้ามาเป็นการ สื่อสารเรื่องราวต่างๆนะครับให้กับ ชาวจังหวัดภูเก็ตนะครับได้รับรู้กันว่าในเรื่องของมวยไทยเนี่ยภูเก็ตเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งไม่เป็นรองเหมือนกันครับ
อ๋อสีเขียวนี่อย่างที่บอกนะคะโอ้โหมาพร้อมกับคอนเซ็ปต์นะคะศาสตร์และศิลป์ถิ่นมวยไทยนะเขาบอกอย่างนั้นเลยนะคะภายใต้ชื่อขบวนของเขานะคะของขบวนสีเขียวกมลา หยาดจะอัดแน่นพลังและจิตวิญญาณ โอ้
โอ้ นี่ไม่ใช่ เขาภูเก็ตของเรา
สวยหรูดูดีว่าอย่างนั้น อ่า โอ้แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงแข็งขันนะคะนี่คือประชากรของสีเขียวของเรา
ขอเสียงสีเขียว
แน่นอนนะคะเขาก็จะมีโชว์ให้เราได้ชมกัน
มีลงมาด้วยมีลงมาด้วย
มีส่งแยกด้วยส่งแยก นะคะข้างๆอาจจะขยับออกไปอีกได้นะลูกขบวนที่รออยู่สีม่วงขยับออกนิดนึงก่อนก็ได้นะ
เบียดเบียดกันก่อนนะครับลูกเบียดเบียดกันก่อน
นะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาจัดให้สวยงามอีกทีให้พื้นที่สีเขียวก็นิดนึง นะคะ
นี่
สมแล้วที่ซ้อมทั้งคืน ไม่ได้นอนกันเลยทีเดียว เอาสิ เอาสีเขียวมาสีเขียวสีเขียว อย่ายิงประธานลูกอย่ายิงประธานห้ามยิงประธานไม่ได้
ยิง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 
โอ้โห ท้ายมาก
ชอบนะครับ
นะคะโดยเฉพาะคนสุดท้ายชอบมาก
นี่ ซื้อไม้มา2 โหล เพราะว่าหัวไม้หัก
สมแล้วสมแล้วที่ซ้อมทั้งคืนอย่างที่คุณหมอดิฉันมา แล้วก็ต้อนรับขบวนพาเหรดของสีเขียวอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวและมรดกทางวัฒนธรรมที่ล้ำค่าของสีเขียวกมลานั่นเองขบวนยาวเช่นเดียวกันนะ
จริงๆแล้วความเป็นไทยของเรานี่มีเยอะมากนะครับ
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วทุกอย่างเนี่ยเราจะมีประวัติความเป็นมาคือมีที่มาสามารถสืบค้นได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่า บางอย่างเนี่ยมันอาจจะโดนหลงลืมไปนะครับวันนี้วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตก็ถือเป็นส่วนหนึ่งที่จะรื้อฟื้นสิ่งต่างๆเหล่านั้นขึ้นมานะครับ
นะคะ ใช่แล้วนะคะ
โดยเฉพาะเน้นย้ำในเรื่องของมวยไทยในปีนี้
ทราบว่าในแต่ละสีเองนะคะแม้แต่ถ้วยอย่างที่คุณบอกเมื่อสักครู่
ครับ
ถ้วยใหญ่ในรายการนี้